ผมอีกแล้วนะคะผมวันนี้นะคะผมก็จะมารีวิวประตู Nether ที่ใหญ่กว่าเดิมครับ ฮะเดี๋ยวเราจะมาสร้างไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันครับ เสียงแมงมุมหนวกหูจริงๆกดผิด มันใช้เวลาอยู่นะฮะ ก็ ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะ เมื่อกี้ผมเก็บหิมะไปไหนเนี่ย อาจจะเงียบไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าผมกำลังตั้งใจสร้างฮะ แล้วมันก็แหลกได้ฮะ ก็คงจะเข้าใจนะฮะ ที่ผมเงียบเพราะว่าตั้งใจสร้างมันขึ้นมาให้ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ให้มันช้าครับ เอ้า ใหญ่เท่านี้ไม่ได้เหรอ ไม่ได้จริงๆเหรอ แมวสาสร้าง โหยวะ โหย สร้างฮะ เราก็สร้างด้วยความภาคภูมิใจของเรา แล้วผมจะพาเที่ยวชมเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วกัน มาอ่า นี่ฮะ เซิร์ฟนี้ฮะ นี่ครับผม หมาผมชื่อปังคง นี่คือรอบบ้านครับ ตกแต่งด้วย ไม้หินอ่อนแล้วก็ไม้ โต๊ะหินอ่อนก็คือนี่ฮะ เดี๋ยวครับเนี่ยโต๊ะหินอ่อน เออเออ ฮะ นี่ก็คือของในเซิร์ฟครับ ลืมไปตกลงมาไม่ได้ ครับ แล้วก็ ข้างบนนะ สวยไหมล่ะ ใช่ปะล่ะ สวยใช่ปะสร้างเองอ่ะ สร้างเองกับมือเลย แต่ว่าไม่ใช่ขังซอมบี้สปาไว้ นะฮะเดี๋ยวไปดูกัน ก็มารีวิวแบบมั่วๆลองปะ เอ้า กำลืมไปดาบไฟ ลืมไปเลยว่าเราคือดาบไฟ โอ้นี่ฮะกรงขังซอมบี้เวลามันเกิดมาผมก็จะเดินเข้าไปแล้วก็ตีตีตีฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ แต่ขอทางกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ โอ้แมงมุมถ้ำป่ะเนี่ยแมงมุมถ้ำมาได้เว้ย มาดิ มาดิมาดิ นะผมกลับบ้านไปหาบางคงแล้ว บายบาย บาย เอ้ยอย่าพึ่ง กลับบ้านก่อน ค่อยไปไลน์หลัง โอ้ยกระตุกนิดเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะ ไอ้ปังคุงเอาน้ำไหม อ๋อกินไปเยอะอ่ะ แล้วก็ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กันได้ครับผม ถ้าถูกใจนะครับ กด subscribe นะครับผม ก็ขอแค่นี้แล้วกันนะ เพราะว่าครั้งหน้า ผมจะมา แบบ รีวิวอย่างอื่นบ้างนะ นั่งลง โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ